Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ สิบแปด มกราคมนะครับ คืนนี้นะครับก็มีบอล VIP คัดไม้หนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือใครสนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งครับ มาครับบอลคู่ที่เราจะคัดไม้คืนนี้นะครับก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะเวลาตีสามครับไบรตันนะครับจะเจอกับเชลซีครับไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนครับ สถิติของคู่นี้ครับไบรตันเจ้าบ้านนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าของตารางลีกนะครับเตะไปยี่สิบเกมชนะหกเกมนะครับเสมอสิบเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมปัจจุบันมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มคืนนี้ถ้าชนะนะครับก็จะกลายเป็นสามสิบเอ็ดแต้มนะครับก็จะเลื่อนขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนนะ ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับทีมเยือนคืนนี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่สามของลีกนะครับเตะไปยี่สิบสองเกมนะก็ชนะไปสิบสองเกมเสมอเจ็ดเกมแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับปัจจุบันมีอยู่สี่สิบสามแต้มครับคืนนี้ถ้าชนะนะก็จะกลายเป็นสี่สิบหกแต้มครับก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับแทนลิเวอร์พูลนะครับที่เตะน้อยกว่าถึงสองนัดด้วยกันนะครับ ต่อไปเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุด ของทางฝั่งเชลซีก่อนครับเชลซีนะครับห้าเกมล่าสุดชนะสามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมสามเกมล่าสุดนะครับชนะเชสเตอร์ฟิลด์นะครับในบอลถ้วย เอฟ เอ มาห้าประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในบอลถ้วยนะครับลีกคัพมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเกมล่าสุดนะครับก็ไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสกอร์สูงแรกของทางฝั่งเชลซีนะครับเชลซีนะครับเตะห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงแรกเข้าไปถึงสี่บินนะครับเสียไปแค่บินเดียวเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเชลซีช่วงนี้ยิงเยอะนะครับช่วงนี้ยิงเยอะจริงๆฟอร์มเขาโหดนะครับส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเข้าไปสองบินนะครับเสียไปสามบินครับ ต่อไปเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งไบรตันกันบ้างนะครับไบรตันห้าเกมล่าสุดชนะสองเกมนะครับเสมอสามเกม ก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับสามเกมล่าสุดนะครับไบรตันนะครับชนะเอเวอร์ตันมาสามประตูต่อสองแล้วก็ เสมอเวสต์บรอมวิชนะครับในบอลถ้วย เอฟ เอ มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนบินสกอร์สูงแรกของทางฝั่งไบรตันนะครับห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงแรกของไบรตันนะครับเข้าไปสามบินนะครับเสียไปสองบินส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเข้าไปหนึ่งบินนะครับเสียไปถึงสี่บินด้วยกันนะครับ ต่อไปเราไปดูสถิติของคู่นี้นะครับสถิติห้าเกมล่าสุดจากทุกถ้วยทุกรายการที่เจอกันห้าเกมล่าสุดครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันนะครับไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้แม้แต่เกมเดียวครับเป็นทางฝั่งทีมเยือนของเชลซีนะครับชนะหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอไปถึงสี่เกมนะครับสำหรับคู่นี้นะต้องบอกว่าคู่นี้ออกหน้าเสมอบ่อยเหลือเกินนะครับสามเกมล่าสุดนะครับเชลซีชนะ สามหนึ่ง แล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสกอร์สูงแรกของคู่นี้นะครับ สกอร์สูงแรก ห้า เกมล่าสุดนะครับ บินสกอร์สูงแรกเข้าไป สี่ บินนะครับ เสียไปแค่ หนึ่ง บินเท่านั้น ส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกม ห้า บินล่าสุดนะ เข้าไป หนึ่ง บินนะครับ เสียไปถึง สี่ บินด้วยกันต้องบอกว่าก็ น่าลุ้นนะครับสำหรับบอลสกอร์สูงแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมคืนนี้นะ ต่อไปเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับ เปิดมาที่ราคาต่อครึ่งควบลูกแล้วครับ แล้วก็มีราคาต่อครึ่งลูก แล้วก็มีราคาเชลซีต่อ หนึ่ง ลูกครับ คู่นี้นะครับขอลุ้นนะครับบอลต่อเชลซีนะครับ ต่อเชลซีที่ราคาต่อครึ่งลูกนะครับ น้ำกำลังสวยนะครับที่ราคาต่อครึ่งลูกนะ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ เปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ สอง ลูกครึ่ง แล้วก็ราคาต่อสกอร์สูงเต็มเกม สอง ลูก คู่นี้นะครับคาดว่า สอง ลูกมีแน่นอนครับ รอลุ้นลูกที่ สาม นะสำหรับสกอร์สูงเต็มเกมนะ เพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาที่ราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง แล้วก็ สอง ลูกครึ่ง กดได้สบายไม่น่ามีปัญหาครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับ เปิดมาที่ราคาสูง หนึ่ง ลูกนะครับ แล้วก็สูงครึ่งควบลูก คู่นี้นะครับก็ ครึ่งแรกนะครับมีประตูแน่นอนครับ รอลุ้นนะครับลูกที่สองนะ ก็สกอร์สูง หนึ่ง ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกกดได้สบายไม่มีปัญหาเช่นกันครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือสนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ ย้ำกันอีกรอบครับคืนนี้บอลเต็งของเรานะครับ ไปเชลซีนะครับ ต่อเชลซีที่ราคาต่อครึ่งลูกครับ สกอร์สูงเต็มเกม สอง ลูกครึ่ง แล้วก็ สอง ลูกครึ่ง ครับ กดได้นะครับ แล้วก็สกอร์สูงแรกนะครับ หนึ่ง ลูกแล้วก็ครึ่งก็ลูกกดได้สบายนะครับ ก็ ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ